สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยทางช่องเย็บปักถักร้อยตามรอยแม่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนทุกท่านไปทำธุงดาวกระจายกันนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยจ้า อุปกรณ์มีดังนี้มีไหมพรมนะคะ สีอะไรก็ได้ค่ะ มีไม้ไผ่สองไม้นะคะ มีดินสอและก็กรรไกรจ้า เริ่มแรกนะคะ เราจะหาจุดกึ่งกลางของไม้ก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้จ้า ทำแบบนี้นะคะ ใช้ไหมวัดเองเลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ พับครึ่งแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ดึงให้ตรึงนะคะ ดึงให้ตรึง นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอทำเครื่องหมายจุดกลึงกลางของไม้ไว้นะคะ ต้องทำทั้งสองไม้นะคะ ให้อยู่กลึงกลางของไม้จ้า เมื่อเราได้ตรงจุดกึ่งกลางของไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไหมวางที่โต๊ะนะคะ แล้วก็เอาไม้นะคะ ทั้งสองนะคะ วางทับไหมไปเลย แล้วก็รัดให้แน่นๆนะคะ สักสองทบจะดีค่ะ ยังค่ะ ยัง ยังไม่แน่นนะคะ เดี๋ยวมีวิธีค่ะ นี่ค่ะ พันสักสามรอบนะคะ หรือใครจะให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้แน่นๆแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็เอาไหมสอดเข้ากลึงกลางของไม้นะคะ ตรงกลางของไม้อะค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ ให้เป็นเครื่องหมายบวกให้ได้นะคะ แล้วก็พัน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 สักสามรอบนะคะ แล้วก็หมุน แล้วก็พัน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 อีกสามรอบนะคะ แล้วก็หมุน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  พันอีกสักสามรอบ ถ้ายังไม่แน่นนะคะ ก็พันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็ยังไม่แน่นนะคะ ต้องเอาให้แน่นๆเลย แบบนี้นะคะ คือสรุปเอาเป็นว่าทำให้แน่นๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อยู่หรือยัง อ่ะ ยังไม่อยู่ก็ต้องพันไปอีกนะคะ ก็สังเกตเอาแล้วกันนะคะว่าถ้ามีความแน่นแล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นก้อนๆขึ้นมาตรงจุดนี้นะคะ โอเค เท่านี้น่าจะพอนะคะ เมื่อพอแล้วเริ่มเลยค่ะ เริ่มแบบนี้เลยค่ะ พันที่ไม้นะคะ แล้วหมุนไม้ที่หนึ่งไปไม้ที่สอง ไม้ที่สองไปไม้ที่สาม ไม้ที่สามไปไม้ที่สี่ และวนกลับมาที่ไม้ที่หนึ่ง เช่นเคยค่ะ ไม้หนึ่งไปไม้สอง เหมือนเดิมนะคะ ไม้สองไปไม้สาม ไม้สามไปไม้สี่ แล้วก็วนกลับมาที่ไม้ที่หนึ่งเช่นเคย ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ วนไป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 เรื่อยๆค่ะ จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยพอแล้ว ประมาณนี้สวยแล้ว ไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องเล็กมาก แล้วแต่คุณค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการปิดงานสำหรับไหมสีขาวนี้นะคะ ทำเป็นห่วงนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปที่ไม้ แล้วก็ดึงให้แน่นๆ แล้วใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการต่อไหมนะคะ ต่อแบบนี้นะคะ จะได้สวยงามค่ะ จะได้ไม่เป็นก้อนใหญ่นะคะ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อเสร็จแล้ว สังเกตดีๆนะคะ เราจะเอาไหม อ่า ไว้ลักษณะนี้นะคะ จับไม้เนี่ยค่ะ จับไม้นี้นะคะ เอาไหมลอดไม้นะคะ แล้วก็พันข้างบนนะคะ แบบนี้ แล้วหมุน เอาไหมลอดไม้นะคะ แล้วพัน แล้วหมุน เอาไหมลอดไม้ แล้วพัน แล้วหมุน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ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 เลยนะคะ จนกว่าคุณจะเห็นว่าสวยแล้ว โอเคแล้ว คือต่างคนต่างชอบไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าคุณอยากจะได้ เอ่อ แบบใหญ่หรือแบบเล็กนะคะ ถ้าคุณอยากได้ใหญ่คุณก็ใช้ไม้ยาวขึ้นนะคะ ถ้าอยากได้ เอ่อ ดาวกระจายที่เล็กคุณก็ใช้ไม้สั้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คุณก็ เอ่อ ดูแล้วก็พิจารณาเอานะคะว่าคุณชอบแบบไหน เนี่ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เริ่มมีความสวยงามขึ้นมาแล้วนะคะ ทำง่ายค่ะ ทำง่ายไม่ยากเลยนะคะ แต่ชิ้นงานที่ออกมาดูดีแล้วก็สวยด้วยนะคะ อ่ะ แค่นี้น่าจะพอนะคะ ต่อไปก็จะ ดึงกลับมาไม้ข้างหลังนะคะ ถอยกลับมาแล้วก็ลอดไม้ไผ่ไปนะคะ แล้วก็พันแล้วก็หมุน ก็ทำเหมือน เอ่อ สีฟ้าที่เราทำเริ่มแรกอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะหมุนจับไม้นะคะ แล้วก็ลอดใต้ไม้นะคะ เอาไหมลอดใต้ไม้ไผ่นะคะ แล้วก็พัน แล้วก็หมุน แล้วก็พัน แล้วก็หมุน ใช้ไหมลอดไปนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ไหมสามารถที่จะดึงยืดออกมาได้นะคะ ถ้า เอ่อ ท่านใดที่ทำไปแล้ว แล้วทีนี้ไหมมันรู้สึกว่าหดเข้าไป ก็สามารถที่จะดึงยืดออกมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ ใกล้จะเห็นความสวยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะคะ ทำไม่ยากค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ง่ายมากค่ะ ต่อไปนะคะก็จะปิดชิ้นงานสีฟ้าอ่อนนะคะ ทำเป็นห่วงแล้วก็เอาเข้าไปในไม้แล้วก็ดึงนะคะ ไม่ต้องดึงแน่นมากอะค่ะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ต่อไปเราก็จะต่อด้ายสีฟ้าที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะเริ่มจากสีอ่อนๆนะคะ สีขาวมาเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วก็เป็นสีฟ้าเข้มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ จะเอาสีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ จับไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ลอดไม้ไปพันนะคะ แล้วก็หมุน แล้วก็ลอดไม้ไปพัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณรู้สึกว่า อุ๊ย สวยแล้ว ประมาณนี้ โอเคแล้ว ก็เปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีของไหมได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ เป็นชิ้นงานที่ ก็ ก็โอเคนะคะ เป็นชิ้นงานที่ถือว่าสวยนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆ ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่จับแล้วก็ลอดใต้ไม้แล้วก็พันพัน พันแล้วก็หมุน หมุนแล้วก็ลอดใต้ไม้แล้วก็พันไปแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นงานที่แบบดูดีสวยแต่ง่ายนะคะ แล้วก็เสร็จรวดเร็วด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะ เอ่อ ปิดชิ้นงานสีฟ้าเข้มแล้วนะ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ต่อไปก็จะ ใช้ ไหม รัดที่ไม้ไผ่นะคะ แบบนี้จ้า ต่อไปทำยังไงคะ ก็เช่นเคยค่ะ เอาไหมนะคะ อ้อมไปด้านหลังของไม้นะคะ ค่ะ แล้วก็พัน พันแล้วก็หมุน แล้วก็พัน พันแล้วก็หมุน หมุนแล้วก็พัน ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำวนไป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 นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะพามาดูตอนที่ปิดชิ้นงานสีฟ้าเข้มค่ะ ใช้กรรไกรตัดเลยจ้า ต่อไปก็น่าจะเป็นสีสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่า จะเต็มไม้แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ไหมสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงิน รัดที่ไม้ไผ่เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็เช่นเคยจับไม้นะคะ จับไม้แล้วก็ปลายไหมไว้ แล้วก็พัน แล้วก็หมุน แล้วก็พัน หมุน พัน อย่าลืมนะคะว่าเอา ไหมพรมนะคะ อ้อมไปข้างหลังนะคะของไม้นะคะ อ่ะ ตัด เศษไหมออกนิดนึงจะได้ง่ายต่อการทำนะคะ ค่ะ ค่ะ อ้อมไปข้างหลังนะคะของไม้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะเนี่ยค่ะ เริ่มมีความสวย ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ง่ายต่อการทำมากเลยค่ะ อ่ะ พอหรือยังคะ พอหรือยัง ถ้ายังไม่พอก็หมุนไปเรื่อยๆ อ่ะ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว อ่ะ เมื่อพอแล้วก็ปิดชิ้นงานแบบนี้นะคะ พันขึ้น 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 พันลง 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 แล้วก็ อ้อมไปข้างหลังของไม้นะคะ แล้วก็พันขึ้น พันขึ้น พันขึ้น พันลง พันลง พันลงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ปิดชิ้นงาน ดึงให้แน่นๆเลยนะคะ คราวนี้ ดึงให้แน่นๆเลยจ้า ใช้กรรไกรตัดออกเลยค่ะ อันนี้ต้องตัดให้สั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าชิ้นงานด้านนี้เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใช้ไหมนะคะ สีน้ำเงินนะคะ รัดตรงไม้ไผ่ แล้วก็เช่นเคยค่ะ จับไม้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็พัน หมุน พัน หมุน พัน หมุน อ่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะค่ะ ทำวนไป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 เรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็จะพาทุกคนทุกท่านมาดูตอนจบชิ้นงานนะคะ พันขึ้นพันขึ้นพันขึ้น แล้วก็พันลงพันลงพันลงค่ะ แล้วก็ปิดด้วยการทำห่วง แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ แล้วส่วนตรงนี้ต้องตัดไหมยาวๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้รัดหรือแขวนไว้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่ค่ะ สำหรับธุงดาวกระจายก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามชม จนจบคลิป อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย